เป็นอีกหนึ่งดาราสาวสวยแถวหน้าของเมืองไทยนะคะ อย่างดิวอริสราที่ตอนนี้เนี่ยขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณแม่ที่กำลังอุ้มท้องลูกคนแรกให้กับหวานใจอย่างเซบาสเตียนลี ล่าสุดนะคะสาวดิวขอทำหน้าที่ลูกด้วยการซื้อรถยนต์คันหรูเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่ด้วยสาวดิวนะคะเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักนี้ผ่านทางช่อง YouTube ที่ชื่อว่าดิวอริสรา ซึ่งสาวดิวบอกว่าแม่เป็นคนที่ไม่เรียกร้องอะไร และเราคิดว่าเวลานี้แหละแม่ควรได้รับบ้าง คือรถช่วงนี้แม่ไปพบเพื่อนบ่อยๆ ออกสังคม ขับรถไปกินข้าวไปนู่นนี่ก็คิดว่ารถนี่แหละเหมาะกับเขา ซึ่งงานนี้นะคะเซบาสเตียนเลียเนี่ยเป็นคนวางแผน โดยหลอกว่าเอารถมาซ่อมมาถึงก็เซอร์ไพรส์บอกว่าซื้อรถให้ม้านะ โดยมีการวางแผนก็คือวางแผนแบบซ้อนแผน หลอกว่าเป็นรถเบนซ์เมื่อถึงเวลาขับเนี่ยให้ม้าลงกดรีโมท ปรากฏว่ารีโมทเนี่ยไปติดที่รถพอร์ชสีดำนะคะ งานนี้นะคะทำเอาแม่ของดิวอริสราเนี่ยถึงกับร้องไห้กันเลยทีเดียว เรียกว่าเป็นลูกที่กตัญญูมากๆนะคะสำหรับสาวดิวอริสรา